สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้กะ สาวพร กะเตรียมมัดเตรียมของเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นอันขวดพลาสติกเนาะพี่น้องเนาะเป็นของเก่าที่เฮาเก็บไว้ กำลังเก็บของเนาะ สิไปขายมื้ออื่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่สาวพร สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
นี่จ้ะพี่น้องจ๋าเก็บพวก ของที่เฮา ใส่ในห้างเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าขวดน้ำยาล้างจานเนาะ น้ำหวานจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ เฮาสิบ่ถิ่มเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันขายได้เนาะ อยู่เมืองไทยมันขายได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องเฮาก็จะได้เก็บ พอได้ค่าขนมเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้องตอนนี้ก็เต็มหน้าบ้านหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ขวดน้ำ ที่เฮาขายในร้านเนาะจ้ะ พวกกระป๋องนมเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะกระป๋องคาร์เนชั่น นี่จ้ะตอนนี้ก็เต็มหน้าห้องแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ หน้าห้องสาวน้อย ดีแต่งูบ่ขึ้นมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หกแห้งเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวคืนนี้ก็ สิเตรียมขนของลงไป ขึ้นรถเนาะมื้ออื่นวันอาทิตย์ก็สิไปขายไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้จักบาทเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้คืออาชีพเสริมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะหาเงินเพื่อพอได้ซื้อหยังสาวพรเกลือแป้งนัว พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ คันทิ่มก็เสียดายเด้พี่น้องจ๋า เฮาสิบ่หมิ่นเงินน้อยสิบ่คอยวาสนาเนาะจ้ะ แต่รู้สึกว่าสาวน้อยคอยทุกงวดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าวาสนา <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ มื้อแลงก็เฮาก็สิขนลงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า หกแห้งหน้าบ้านหน้าห้องสาวน้อย หนูแล่นไปแล่นมาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่บ่อนนี้ก็เป็นกระดาษลังเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ เต็มเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ บ่ได้ไปขายประมาณ2 เดือนแล้วมั้ง นี่จ้ะพี่น้องกระดาษลังก็เต็มอยู่ อันนี้ก็เป็นขวดนมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าอยู่ร้านเป็นร้านนมเนาะ ร้านนมร้านอัน ขายน้ำปั่นเฮ็ดบิงซูเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็สิใส่พวกนมหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่หน้าห้องหมู่ <laughs> เต็มหมดพี่น้องเอ้ยห้องนั่นห้องนี้ เฮาเก็บไว้ขายเนาะจ้ะพี่น้องเฮาถิ่มเฮาก็เสียดายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า พอได้ค่า หมูกระทะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคนสวัสดีวันอาทิตย์เด้อจ้าสวัสดี FC ที่ฮักทุกท่านเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิเตรียมเอาของลงเนาะจ้าพี่น้อง เมื่อคืนนี้ว่าสิเอาลงก็ฝนตกซ้ำพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้าเฮาก็มัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาลงเนาะจ้ะ เอาลงผ่านหน้าต่างจ้ะพี่น้องหย่อนเสือกลงไปจ้ะ เดี๋ยวลงไปหลับข้างล่างเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้า เอาหลบแม่ซันเฮ้ยโยนเสียหัวแล้วนะ โยนลงมาจากหน้าต่างแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้คืองานประจำ <laughs> โยนงาสาวพรคนผู้งามลังนะเก็บไว้ลังใหญ่เก็บไว้เนี่ย เออเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวจะส่งของกลับบ้านอีก
อะไรก็ส่งของกลับบ้าน
แล้วแต่ลังใหญ่ก็เสียหลาย เอาโยนถึงหัว
เริ่มต้นตรงข้างหัว
สวัสดีจ้าพี่น้องของบ่าย วันนี้วันหยุดจ้ะพี่น้องพากันตื่นแต่เช้าพี่น้อง10 โมงจ้ะ เพราะว่าจะไปขายของมาจากพี่น้องจ้ะ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะพี่น้องจ้ะ
ถึงเวลา
มายังมาจะมาเขิน ได้ออกกล้องมาดีแล้ว จะได้เป็นดาราดัง ไม่โด่งไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป พอแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ หย่อนเชือกลงมาจ้ะพี่น้องทีละอันทีละอัน
ไม่
ช่วยกันทำมาหากินจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ดีกว่าสิถิ่มเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปเทื่อหนึ่งก็ได้อยู่ดอกประมาณ 700-800เนาะ ค่าปลาเผาค่าข้าวปุ้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะได้อยู่จ้ะพอได้กินเนาะจ้ะ ไปขายอยู่พระราม4พุ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คลองเตยจ้ะพี่น้องจ้า หนูก็เจาะพี่น้องเอ้ย เออมานี่มานี่ ป้านี่ ให้ถ่ายแน่ อันนี้เด็กใหม่เด้อพี่น้อง หากนมาได้2 มื้อจ้ะพี่น้องจ๋า ถืกลอยแพอยู่อันประมาณ10 กว่ามื้อแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าบ่มีงานเฮ็ดเนาะ ไปไสก็บ่มีงานเฮ็ดก็โทรหาสาวน้อยเนาะก็เลยถามเจว่าเอาบ่เพิ่นก็เอาจ้ะ
หนึ่ง เข้าแล้วแม่พัน ดึงไปดึงมาหักจ่อย หักเขาเลย อันนั้นบ่เอาด้วยสองอัน เก็บไปส่งของ
เพื่อเสียเงินส่งของของเธอหลาย
โอเค
นี่จ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ เอา เฮาไปกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิได้จักบาทเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ไปกันเลย
สิมีผู้ใด หนอเข้าใจสะไพอย่างเฮา ฮู้บ่นอว่ามันเหงา ต้องหาคนมาคอ ปลอบใจ ส่วนเรื่องเงินทอง ถึงไม่ขัดสนอะไร แต่ก็มีเรื่องราวในใจ อยากบอกไว้ให้หูเด้อ โอ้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  โอ้โอ้ละนอ คือหอดแท้นอ มีไผบ่นอเข้าใจเฮา จากเมืองไกลบ้านคือหอดเฮือนซานหมองเก่า สะใภ้ต่างแดนอย่างเฮาได้แต่อดเอาจังสีละนอ สะใภ้ต่างแดนอย่างเฮาได้แต่อดเอา จังสี ละนอ
จะลงของแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาหอดโรงงานแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ดึงลงเลย เออ ดึงลงเลย ป้าโท ยัง กำลังลงของเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
ปีกายนี่เขาจะโอ้ยตอกลายปีกายนี่ลุงพลชื่อดอก แล้วก็น้องเจ้าอภรเขาลงตอกลาย ปีนี้ได้แล้ว4,000 กว่าบาท
เขากำลังคงลงของหายเนาะจ้ะพี่น้องหากนมาฮอดจ้ะ เอาลงเร็วๆลงเร็วๆ อ้าวแล้วแล้วจ้ะพี่น้องมาเบิ่งว่ามื้อนี้สาวน้อยสิได้จักบาทเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งพร้อมกันเนาะจ้าแล้วแล้วนี่จ้ะพี่น้องจ๋าขายแล้วแล้วจ้ะน้ำมันมันลงจากของลงราคาจ้ะพี่น้องจ๋า ได้1,500จ้ะพี่น้องจ๋า ได้1,500เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า1,500เท่าไหร่นี่แหละ33 บาทเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะขายแล้วละจ้าได้1,500 33 บาทจ้า ฟ้าพี่น้องตึกอันนี้งามอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็สิมีเซเว่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ เซเว่นเนาะจ้ะ ตึกนี้งามหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะกลับแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายมัดคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า